ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันที่ก็ผมรายการพิกเลตครับผมวันนี้ก็จะมา ใช้ตัวละคร 3 ดาวในเกม KonoSuba ครับ เป็นตัวละคร 3 ดาวล้วนๆและไม่มีความสมดุลอะไรเลย ในการผ่านด่านสำหรับใครที่ไม่มีตัว4ดาวหรือมีแหละแต่ว่าเป็นตัวที่ไม่มีความสมดุล ไม่มีท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาเล่นได้นี่อันนี้คือจะเป็นทีม3ดาวที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันที่จริงผมมี4ดาวนี่4ดาวคือผมจะใช้ทีมนี้ในการผ่านด่านเพราะว่ามันสามารถผ่านด่านได้ 100% แต่ว่าอาจจะมีตายบ้างไม่ตายบ้างก็แล้วแต่แต่ว่าโอกาสที่จะรอดคือสูง สูงมาก <coughs> โทษทีพอดีผมเพิ่งตื่นเช้า อันนี้จะเป็น3ดาวล้วนๆเลยนี่เป็นทั้งตัวหลักทั้งตัวรอง3ดาวล้วนๆซึ่งผมเคยผ่านด้วยทีมนี้ไหมเคยมาแล้ว ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านหรอกไปมาๆอ้าวผ่านเฉยเลย แต่ว่าอาวุธเนี้ยผมจะเอาแค่4ดาวพอแต่ว่า ผมจะเอา4ดาวนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า อาวุธเนี้ยมันหาอะไรกันได้ง่ายๆมากๆซึ่งผมก็เลยจะเอาทีมแต่ว่าลองเอาทีมลองเอาอันนี้มาดูก็ได้อะมาประมาณอันนี้ แต่ว่าทีมนี้นี่มันมีโอกาสชนะไหมมันก็มีโอกาสชนะแต่ว่ามันมีก็โอกาสแบบตีพลาดบ้างแบบบอสแบบ skill ของเราอะมีโอกาสที่มันจะทำให้ตาบอดค่อนข้างที่จะไม่ได้ 100% ไง แล้วก็มันก็เลยค่อนข้างมีปัญหามาไป เราจะมาเริ่มกันเลยคือถ้าผมตื่นเช้าเสียงเปลี่ยนก็ต้องขอโทษด้วยพอดีมันตึกมันช่วงเช้าเกินไปไงแล้วพอดี ผมกะว่าจะทำคลิปให้ผู้ชมดูให้โอเคงั้นไปเราจะมาดูกันว่าเราสามารถผ่านด่านด้วยตัวละคร3ดาวได้ไหม ไป let's go อาวุธไม่มีความสมดุล ธาตุก็ไม่มีความสมดุลก็คือแบบเหมือนแค่เอาไว้แบบเอาไว้เล่นๆเฉยๆอะ เอาไว้แบบขอให้ผ่านด่านก็พอมาวิทย์ไป เอาควาแล้วก็ยุยๆนี่ อันนี้ตอนนี้คือตาบอดไปแล้ว นี่อันนี้ก็จะยัด skill อควา heal ไหมโอเค heal ครับ เป็นทีมที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่3ดาวนะเพราะว่า1คือมันค่อนข้างมีปัญหาคือ skill ของแต่ละคนมันแทบจะไม่มีความเด่นหรืออะไรเลยไง แล้วก็มันคือมันก็เด่นแหละแต่ว่า เนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องไอ้นี่เรื่องแบบ skill มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไหร่ แบบมันไม่ค่อยโอเคกับ4ดาวแต่ว่า เอาไว้เล่นๆแบบเอาไว้เป็นตัวเสริมอะตัวเสริมแบบไม่มีตัวละครที่เราอยากได้อันเนี้ยยังได้ ยังพอที่จะเล่นได้อยู่ แต่ผมไม่รู้นะว่าทีมนี้จะชนะได้ไหมเนี่ยแต่ตอนนี้กำลังดูอยู่เนี่ย โอเคมา3ดาวเปิดเรียบโอ้ยเห็นไหม นี่เจอวิกเข้าไป โอเคก็ถือว่าเป็นตัวพันด่านที่ค่อนข้างดี นี่อันนี้คือ3ดาวทั้งทีมเลยเห็นไหมเนี่ยแค่3ดาวทั้งทีมก็สามารถชนะได้สำหรับใครที่มี4ดาวก็สามารถชนะได้เช่นกันนี่ซึ่งผมก็ยังเล่นได้ผมจะเล่นได้อีกรอบหนึ่งไป let's go แต่ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านด่านหรือคุณแบบวิตายก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้รีออกไปก่อน มัน เราเสียอะไรไหมเราแค่เสียหนึ่งคูปอง เสีย1คูปองเลยจริงๆนี่ตอนนี้ลดเกาะเวเราแล้วไม่เป็นไรเราแพ้กายภาพ ผมบอกไว้ก่อนว่าทีมเวทจะแพ้กายภาพส่วนกายภาพจะแพ้ทีมเวทนะอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าบางครั้งอ่ะบางบอสอ่ะอาจจะตีตัวกายภาพก็อาจจะแพ้กายภาพเช่นกัน แต่โอกาสที่จะมีไหมมันก็มีแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะมากอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ยูยูผมได้ตายไปแล้วมันเอาจริงๆคือยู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 มันเป็นตัวที่ต้องมีเลยนะเอาจริงๆอ่ะ แต่ว่าเราไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่เหมือนกันนะอ่ะ นี่ตอนนี้วิทย์ เปิบเรียบร้อยเอาความไม่ตายครับวิทย์ครับวิทย์อันตีไหมไม่อันตีสักที ไม่รู้ครับ อันติวิทย์ฉันโอ้โหเรียบร้อยครับวิทย์ผม คือวิทย์อะ วิทย์เนี่ยวิทย์มันเป็นถือว่ามันเป็นตัวอันติที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรโดนสองคนนี้ไปโอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคนี่อันนี้จะเป็นทีมที่ค่อนข้างผ่าน 100% แต่ว่าอาจจะไม่ได้รอดหมดแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าบอสเนี่ยมันไม่ต้องใช้ดาวคือถ้ามันใช้ดาวจริงๆอ่ะมันก็จะมีแบบต้องชนะภายใน60วิต้องห้ามตายแต่ละคนอะไรอย่างงี้นี่แต่ไม่เป็นไรเราแหกกฎของมันได้ นี่ส่วนของรางวัลก็แรกๆไปเลยแรกๆก็จะผมจะเอาเหรียญก่อนนี่เหรียญพวกนี้ เหรียญสำคัญไหมสำคัญเพราะมันสามารถเอาไปแลกอาวุธได้ แล้วก็ยานี้ส่วนอาวุธพวกนี้เราก็สามารถไปแลกได้เผื่อเอาไว้ในอนาคต มันจะมีบอสให้เราตีเราก็เลยต้องเอาอาวุธมาใช้ด้วย เผื่อจะแลกอะไรอีกไหมก็ไปแลกของวัตถุดิบในการอัปเกรดนี่อัปเกรดตัวละคร3ดาวที่เรามี อัปเกรด3ดาวของตัวนี้นี่ตัวนี้ โอเคก็ถือว่าเป็นการจบคลิปที่สั้นๆแล้วกันเพราะว่าอันนี้ผมก็แค่มาทำคลิปให้แบบ ตีบอส3ตัวละคร3ดาวแค่ใช้ตัวละคร3ดาวไม่มีความสมดุลหรืออะไรเลย โอเคงั้นคลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรก็สามารถสอบถามได้หรืออยากให้ผมแลกเปลี่ยนข้อมูลหรืออะไรก็บอกได้เช่นกันโอเคงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย